มาครับทุกคนครับ เรามาอยู่ในเอ่อ Blasphemous นะฮะ part ที่ หก กันแล้วนะครับผม เนื่องจากผมย้อนกลับมานะฮะ เพื่อที่จะมาอัพนะฮะ และเอ่อต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่ผมได้ไอ้ Quicksilver มาแล้วนะครับ Quicksilver มันได้มาตอนที่ผมไปสำรวจเพิ่มนะฮะ ซึ่งมันอยู่บล็อกต่อมาเนี่ยฮะ มันอยู่บล็อกนี้ฮะ ตอนแรกเราพักพาไว้ที่บล็อกนี้ใช่ไหม แล้วเราผมก็เลยลองเดินแบบว่าเออสำรวจเพิ่มสรุปคือได้มานะฮะ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้อัดคลิปในตอนที่ไปเอามานะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปให้เอ่อสองหน้ากันนะฮะ ว่าสองหน้าจะให้อะไรเรา โอเค เพราะว่าผมแวะมาเติมเลือดด้วยหืมทำไมนี่มี E ให้กด What อ้าว เดี๋ยวก่อน จำได้ว่า part แรกๆที่วิ่งผ่านมันไม่มี E Map not available ไม่เปิดเผย อีกแล้วครับ Boss fight เหรอ Boss fight ปะชิปหายแล้วทุกคนครับ ที่ไหนอะเฮ้อล้างเท้า
This place is another dream, penitent one.
นี่คือที่แห่งความฝันอีกที่หนึ่งเป็นเจ็ดวัน
They believe me a saint worthy of devotions, and the only thing I granted to their prayers was the saltpeter that runs through this stark land
พวกเขาเชื่อมา ตลอดว่าความ ศักดิ์สิทธิ์นั้นจะคอยนำพาพวก เขา และพาให้พวก เขา และให้พวก เขาเอ่อ
and rises through our bodies.
ทำสิ่งที่ ภาวนาให้เป็นจริงได้
The punishment of the miracle for the false idol
การ ตัดสินนั้นอ่ะ มันคือ
is to grant them false holiness.
หนึ่งในปาฏิหาริย์อย่างหนึ่ง ความศักดิ์สิทธิ์
Do not try to obtain my name,
อย่าได้ พยายาม
for it is also
ถามหาชื่อฉันเลย
covered in salt. Bring me anything that can be blessed,
เอาอะไรก็ได้ เอา มาให้ข้า
so you might crush this fate of mine and let me cross.
อะไรก็ได้เหรอ เอานี่ไง Line Close เอาไปเลยเดี๋ยวนี้ก็ไม่รู้ได้มาจากไหนอีก
Behold the linen cloth that soaks the sweat of fevers,
เอาผ้าจุ่มน้ำให้
of thoughts, of dreamt sins.
ชุ่มแล้วบิดมัน
A tool that obtains secret and forbidden confessions,
เครื่องมือนั้นเนี่ยมันเอ่ออะไรวะ
even from those who already departed to the other side of the dream.
ประเด็นคือได้อะไร
In the name of the High Wills,
จาก การเอาผ้าไปจุ่มเท้าให้ให้ท่านครับ
I bless this relic. Watch over it, for it is now pure
ในนามของผู้สูงศักดิ์
and sacred.
ข้าขอภาวนาให้เจ้า อ้าว Shroud of Dream Sin หนานี้สามารถใส่ relic เปลี่ยน Perception of the World Different Unique Effect เปลี่ยน Effect ด้วยเหรอ เอ่อมีอะไรเพิ่มอีก ไหม
Bring me
อันนี้ไม่มีละ แต่ว่าเราได้ไอเทมใหม่นะฮะ ใส่เข้าไปครับโอ้แล้วมันไม่มีอะไรเลยเหรอก็ โอเค ถ้างั้น ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุญาตกลับ โอเค เรามาถึงแล้วนะครับผม นี่ขอเคลียร์หายก่อน เอาละทูเฟกผมเอา Quicksilver โตมาให้แล้วนะครับผม อ่ะ เอ้า ไหนอะ เอ่อ อ่ะ
Graceful be the heart.
ยื่นให้ ขอบคุณมากจากใจเลย แล้วไงต่อ
With this silver,
ด้วย
I bless the mixture
เงินนี้ เราจะได้หลอมรวม
that will recover your spilled blood.
เอ้า The healing power of the Bifast has been เอ้าเฮ้ย ยาหายไปขวดนึงอะ What ตอนนี้ไม่ได้คำตอบนะฮะ แต่เดี๋ยว มันยังเขายังต้องการ Quicksilver อยู่ ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันต้องการกี่ลูก แต่ว่าเราจะไปต่อนะครับ เรายังยอมแพ้ตรงนี้ไม่ได้นะ เฮ้ย อย่า เยอะ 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 เยอะแล้ว เยอะแล้ว ใจเย็น เฮ้ย เดี๋ยว อ่า อย่าคิดว่าไม่เห็นนะ ลงไปข้างล่างได้ครับทุกคน ขออนุญาตเลย ที่ไหนวะเนี่ย เฮ้ย อืม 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 ตาม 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 ผมตามพี่คนนี้อยู่แม่นมากนะครับ หลบได้ เออ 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 มาดิ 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 เออ แล้วมัน เฮ้ยเนาะ มา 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 เอ้า ทำไมมันไม่มีดนตรีวะ เดี๋ยวนะ อืม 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 แล้วปั๊บหลบได้ เรียบร้อยครับ คือดนตรีมันเหมือนเงียบไปเลยอะ มัน มันมีนะ ดนตรีมันคลออยู่เบาๆนะ แต่ว่า อืม เออ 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 แล้วมันไม่แทงอะ คือผมพยายามจะใช้ท่า เดี๋ยวนะ อ๋อ ต้องกดพร้อมกันนี่หว่า แล้วก็ลืมเลย เอ้า ประตูปิดอย่างเงี้ย แล้วไปไงอะ ไปได้แค่ฝั่งซ้ายนี่ แล้วมันไปโผล่ที่ไหนวะเนี่ย มันมีที่ เอ้า อันนี้อะไรอะ ลมหายใจของโลกใบนี้ เควสหลักเหรอ หรืออะไร เอ้า เราไม่รู้เหมือนกันนะนี่ ทำยังไง โอ้โห มันมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว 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 ไอตัวนี้อีกแล้ว โอ้โห จะบ้าตายตัวมุดดิน ตาย ตาย กูตาย แล้วนี่อะไรวะเนี่ย ฮาโดเคน อือหือ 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 อะ มันต้องปิดสวิตช์เหรอ โอ้โห my god ทุกคนครับ กูตาย อย่างนี้กู เอ้ย เจ้า เฮ้ย ไม่ใช่ โอ้โห ฮาโดเคนรัวๆ ฮาโดเคนเหรอ ฮาโดเคนเหรอ ไปไหนอ่ะ ผีหลอกวิญญาณหลอน เฮ้ย อะไร อืม อะไร มา วันนี้ มา เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้ อืม อย่าโกง อย่าโกง นะ โตไปไม่ดีนะ โตไปเป็นคนไม่ดีนะ มัน มันปล่อยเยอะเกินไปเปล่าวะ <laughs> เฮ้ย อันนี้อีกแล้วเหรอ เอ่อ เติมห้าร้อย อ่ะ อ่ะ กลับมาแล้ว ไออีกได้ปะ เพิ่มอีกขวดได้ปะ เฮ้ย จริงปะเนี่ย งั้นเพิ่มอีกขวดได้ปะ เฮ้ย เพิ่มอีกขวดได้ปะ โอ้ my god ได้สี่ขวดครับทุกคน มีสี่ขวดเฉยเลย เอ้า งง อย่างนี้งงนะ มิกงง จู่ๆก็ได้เลือดเพิ่ม สี่ขวดเลยนะครับเนี่ย อ่า สบายสบายไปครับ จังหวะนี้นะ เออ เออ เอ้ย หลบได้ หลบได้ โอเค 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 กูตาย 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 นี่ไง นี่ไง อย่า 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 กูไม่อยู่แล้ว สไลด์หลบ เออ เฮ้ย ของอยู่ข้างบนครับ เฮ้ย ไอตัวนี้ อืม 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 หลบได้ไง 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 มาอีกเหรอ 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 ฮะ มา มา มาอีกเหรอ หลบได้ หลบได้ ฮะ ตัวมุดดินเนี่ยก็ไม่น่ากลัวหรอกนะ สมัยก่อนนี่นะ แบบโคตรน่ากลัว ไอตอนภูเขาหิมะนี่คือแบบจำขึ้นใจเลยนะ มันจะอะไรขนาดนั้น นะ หลบแป๊บ แหม ไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะ นะ โอเค อุ้ย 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 เกือบครับ เราจะไปยังไงให้ถึงวะ เออ เออ ไอ้นอนอนอ นะครับ ก่อนอื่นก็หลบฮะ ฮาโดเคนฉบับขึ้นบน แล้วก็ไป ยากมาก นะครับ โอเค ตรงนั้นมีของ แต่ไปยังไงก่อน ไปยังไงวะ ไอ้ตรงนั้นอะ มันสูงนะ เกาะไปเหรอ ฮะ อ้าว ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าจะไปยังไง <laughs> ไอ้ตะเกียงนี้ทำอะไรได้ นะฮะ ยังไม่รู้เลยนะครับเนี่ย อ่ะ เกาะไม่ได้ เกาะไม่ได้ อ้า แรง แรงโพดด้วย ไม่ได้แรงธรรมดา นะ ไม่เข้าใจแฮะ นั่นก็พลาดสองชิ้นแล้วนะเนี่ย นี่คือแบบสองชิ้นแล้วนะ เราต้องหาวิธี อุ้ย ตกใจหมด หลบได้ หลบได้ แต่ตัวนี้ตีแรงซะด้วยสิ ไม่ได้แรงธรรมดาแต่โคตรแรง ฮึด โอเค ไม่มีอะไรเลย ไม่เกิดอะไรขึ้น ไอ้ตะเกียงนี้มันไม่มีอะไรใช่ไหม มาครับ ตายซะ หลบได้ไง แล้วตายซะ โอเค ไอ้ตัวนี้นี่คือ ผมอยากรู้ว่ามันทำอะไรได้ อย่า ตีไห ตีไห กลางปีกได้ปะวะ เรากะเรากลางปีกได้ปะ ไม่ได้นี่หว่า เอ้า โอเค เอ้ยโยซู มาดิ เอ้ย ตกใจหมด นึกว่าเป็นอะไรมองไม่เห็น มิลเลอร์ โอเค ที่ไหนก่อน เอ้า ทะลุมาข้างบนครับ ทุกคน ช่างหัว Quicksilver มันก่อนนะฮะ ตอนนี้เรามี ทางที่ต้องทำเพิ่มนะครับ ก็คือ ตอนจาก part ที่แล้วผมไปตัด รูปปั้นตัวหนึ่งนะฮะ ทำให้โซ่ขาดนะฮะ ถ้าดูจากด้านหลังพื้น background นะฮะ มันมีผลนะครับ แสดงว่าเราต้องตัดให้ครบทั้งสองเส้นนะฮะ เพื่อที่จะ ปล่อยไอ้ระฆังนั่นมัน เออนะฮะ มา ไอ้มูแมลงนั่นมันปลาไม่หยุดนี่แน่ปลากลับให้ด้วย มานี่ดิ เก่งเจ๋งเหรอ ฮะ โอ้โห มันไม่ได้มีมูแมลงแค่ตัวเดียวไง นะ โอเค รู้สึกว่าตัวนี้จะไปต่อ ได้นะฮะ ขออนุญาตเลย Fifty Shades ไปดิ มา มาเลย มา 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 เข้ามา อันนั้นปลามา ปัดกลับด้วย รีทวีต รีทวีตนี่ มาดิ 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 โอเค นะครับผม ในเมื่อ ยังไม่สามารถทำอะไรได้ในตอนนี้ เราก็จะทำอะไรที่เรายังทำได้ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไปโฟกัสอะไรที่มันยากสำหรับเราฮะ นะ เป็นปกติของเกมอะ เฮ้ย มันเยอะเกินไปเปล่าวะ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้ข้างล่างนั่นมันโคตรเยอะเลยดิ งั้นต้อง ต้องพึ่งพลังของไอ้นี่หน่อย พลังของแยกประสุธาครับ โอ้โห เยอะมากเลยแม่ อะไรวะ เออ หืม เฮ้ย เฮ้ย นี่ไง เราไม่รู้ตัวไงว่าอยู่ข้างหลังอ่ะ ฮะ ไม่รู้หรือว่าจะโดนอ่ะ โอเค ตรงนั้นมี ผมว่าให้เดานะ มันคือส่วนประกอบ เอ็กโซเดีย แน่นอนฮะ มานี่เลย เอามาส่วนไหนรอบนี้ก็ดูสันหลังเดี๋ยวนะ เรามีกระดูกสันหลังกี่อันแล้วเนี่ย หรือว่านี่มันไม่ใช่กระดูกสันหลัง อาจจะเป็น อ่า ส่วนท้ายทอย อะไรอย่างนี้ แต่เดี๋ยวก่อน ตรงนั้นมันไปได้ ตรงนี้ก็ไปได้ แล้วตรงนั้นมันมีประตูกรง โอ้โห เอาอีกแล้วเหรอ อ่ะ โอ้โห มาครับ ไปขึ้น โอ้ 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 โอเค ป้าบ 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 ขึ้น โอ้โห เกือบ ตายซะ แม่งเอ้ย มาครับ ตรงนี้ โอเค เรียบร้อย เฮ้ย Empty Bell Vessel อีกแล้ว เราจะมียากี่ขวดกันเนี่ย เออ เกือบแล้ว เฮ้บ โดดข้ามมา แล้วก็กดลิฟต์ไง เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ลิฟต์พาขึ้นนะฮะ แต่เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อนว่าข้างล่างมีอะไรนะครับ มีทางไปต่อปะเฮ้ย ทางไปต่อนี่เอาทางเดิมนี่หว่า อะไรวะเนี่ย เรียบร้อยแล้วเราก็ขึ้นไง แล้วเราก็โดดปัก โดดปัก โอเค นี่ไปต่อเปล่า ไปต่อครับ อุ๊ย เอาอีกแล้วเหรอ ฟิลพันสอง อ๋อ ห้าขวด โอ้ my god เรียกได้เลยว่าไม่มีวันตายฮะ จังหวะนี้เลือดห้าขวดนะครับ นั่นไง นั่นไงที่มันล้างไว้ เราต้องไปตี แล้วจะปลดโซ่อันใหม่ มานี่เลย โอ๊ย โอ้ โดนสกัดดาวรุ่ง มันต้อง มันต้องจัดการก่อน จัดการ อ้อ โอ้ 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 ตีแรงโพดเลยนะนะ ฮะ มาดี มา โอ้ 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 กระตุก กระตุกเลยครับ ท่าอะไรไม่รู้ แต่กิน frame rate สุดๆ ไอ้ไง จะทำอะไรฮะ เออ แล้วไปปลดอะไร โอ้ย เสียงอะไรร้องโหยหวนวะ อย่าทำแบบนี้เลย แบบนี้เลย เออ เออ มาดิ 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 มา มาดิ มาดิ ฮะ ตีครับ ปลดโซ่ เรียบร้อย มีบางอย่าง มีบางอย่างถูกทำลายไปแล้วนะครับ แล้วเราจะไปดูกันว่าถ้าตีละครั้ง มันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า อืม ปึ๊บ อันนี้ไปต่อได้ แล้วมัน แล้วมันแปลกๆไง อัพ เอ่อ อัพ อ่าฮะ โอ๊ย อ้าว แล้วมันไม่ได้อ่ะ คือยังไงวะ อ๋อ เอ๊บ อื้อหือ ไม่ได้อีกอะ โอเค นี่แหละ ได้ละ เออ กว่าจะได้ โอ้ น้ำตาจะไหล อะไรวะเนี่ย โรเซลี่โลฟ เชือกโรเซลี่ แล้วทำอะไรได้วะ โอ้ ได้แต่ของที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย นะ ขออนุญาตเลย ว่าย้อนกลับไปก่อนนะครับ มันจะมีจุดหนึ่งที่ผมยังไม่ได้สำรวจด้วย สำรวจหมดแล้ว ใช่ไหม ขอให้มันเป็นอย่างนั้นนะ โอเค งั้นแล้วก็เหลือแค่ขึ้นไปข้างบนครับ ดับ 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 ตานี่คือแบบมันไม่มีดนตรีเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไม่ได้เปิด บ้านนะ ก็เปิดนะ เฮ้ย ก็ได้ๆนะครับ anyway แล้วก็มาตรงกลางแล้วนะฮะ ถ้างั้นเราก็สั่งระฆังไปเลยดิ เป็นไงล่ะ อุ้ย อ้าว ไปไหนล่ะ ฮ่า มาที่ใหม่เฉยเลย ตายห่องแล้วกู แล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ตรงนั้นมันพาไปไหนไง แล้วตกแบบนี้กูจะขึ้นยังไงอะ ฮะ โอ้ my god แล้วเราลงมาเรื่อยๆอย่างนี้ ขออนุญาต โอ้ย ขึ้นได้นี่ โอเค ไม่แย่ ไม่แย่ เราขออนุญาตขึ้นไปนะครับว่าไปโผล่ที่ไหน ไปโผล่ที่นี่กันนะ โอ้ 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 ฟ้าตราเวลโต ฟาลาสตราเวลโต สวยงามครับ แล้วก็จะ เอ๊บ แล้วก็ขึ้นไปตรงนี้ มีลิฟต์ อ่า เอาเรื่อง เอาเรื่อง รับอย่างเรื่องครับ เอ้า แล้วบินไปไหนวะ เอ้า โอ้โห เหาะมาตรงนี้เลยนะ โอเค โอเค เอ๊ะ อ่ะ เริ่มมีแล้วอยู่ดู อย่า โอ้โห มาเด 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 อุ้ย โห มัน ห้าสิบ เฉดใส่รัวๆเลย ไม่ ไม่เอา ไม่สู้ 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 มาเด มาเด มา มา มาเด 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 ฮึบ อุ้ย เอ้า เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวบุ๊ก บุ๊กเดิมใช้ไม่ได้เหรอ โอเค มา มา แล้วก็ขึ้นไปข้างบนไง ข้างบนเปล่าวะ เออ ข้างบน เออ โอเค เราต้อง อืม โอ้โห แล้วมันคือต้องโดดต่อเนื่องเลยนะ คือห้ามพลาด เนี่ย แตะปุ๊บ ไป กลับมา แล้วก็แตะหลบ หืม ยากจังวะ ฮะ นี่ไง อย่างเราต้องตัดลม ตัดไปแต่ต้นลมก่อน นะครับ โอเค โดดรัวๆครับ โดด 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 อื้อหือ อย่าเกะกะ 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 โอ้ไม่ ที่ไหนวะน่า อยู่ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห มันเริ่มจากเรื่อยๆนะ มาครับ มาครับ แล้วมาไม่หยุดไง มาดิ แล้วเราจะ แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหนอะ ขึ้นก่อนแล้วกันครับ มันดูเหมือนจะเชื่อมไปข้างบนเลย นะครับ เฮ้ย โอ้โห โคตรดี โคตรดีลิฟสี่แฉก สุดยอด ได้ลิฟฟาราสตราเวลโตแล้วฮะ อุ้ย Hey yo man what the fuck มันจะไปจบที่ไหนวะ โอ้โห พี่ละคัง พี่ละคังก็อยู่เหรอ ฮะ หลบได้ อ้าว หลบอีกที แทงคู่ แต่ไอตัวนี้น่าจะโดนหนักกว่า เพราะว่ามันโดนตีหัวแบบนี้ไง ตีหัวอย่างเงี้ย มาเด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 ไอตัวเนี้ยนั่งตีก็จบแล้ว มันมีของครับ เลี่ยงไม่ได้นะเนี่ย ไอตัวเราต้องสู้กับพี่ละคังว่ะ anyway อืม มาครับ มาครับ มาฮะ พี่ละคังผมขออนุญาตเลยนะครับ ตายซะ แล้วจะไปเอายังไงอะ เฮ้ยเฮ้ย มาครับ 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 มา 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 หลบได้ไง ฮะ anyway anyway นะฮะ มันต้องพังลงมาเดี๋ยวถ้างั้นเนี่ย ตัวนี้ต้องใช้วิธีการกระทืบ กระทืบลงมา แสดงว่าต้องดิ่งพระสุธาลงมา อ้าว ฮึบ ดิ่งพระสุธาลงมา ไม่พอเหรอ เราทำลายล้างไม่พอเหรอ ดิ่งพระสุธา แล้วก็ดิ่งพระสุธา โอเค ไม่น่าได้แล้วล่ะ จังหวะนี้ต้อง น่าจะต้องขึ้นไปนะฮะ น่าต้องใช้วิธีการ ยังไงดีอะ <laughs> ขึ้นยังไงวะ เอ้า หยาบหมา อะ ฮะ What ผมโกงปะเนี่ย เมื่อกี้ผมบั๊กปะ <laughs> ผมใช้สูตรโกงเหรอ The hell อะ What the hell The hell คูณสิบ อะไรวะเนี่ย ที่ใหม่ครับ Brotherhood of the Silent Zero อ้าว ฮัลโหล สวัสดี ที่ใหม่ ที่ใหม่ครับ เอาได้สองแต้ม เอาท่าใหม่ก็มาทีนี้ กด U เพื่อทำการโจมตีระยะไกล ราคาของมันล่ะ สลอของพันเลยเลยพี่ อือหือ ได้ท่าใหม่มาเฉยครับ หลังจากตีครบสามครั้ง กด ดับเบิลยู เค เพื่อน่าจะเป็นการต่อคอมโบ เจ็ดพัน ผมได้ ผมเห็นไม่ผิดใช่ไหม หลังจากหลบกด K ค้าง นี่จะเป็นการแทงเพิ่มอีกสินะ Oh my goodness โอ้กูท้อกว่าเดิม คือจะทำยังไงให้ได้เงินเยอะขนาดนั้นกัน นะ ขออนุญาตเลยนะ เฮ้ยฟลาสตราเวลโต นะครับ แบบยิ่งใหญ่เรียบร้อย ได้ที่ที่สามารถเดินได้มากขึ้นนะฮะ โอเค แล้วยังก็มีด้านล่างที่พังลงไปเป็นที่ใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ เรียกว่าไม่หยุดหย่อนนะครับ ไม่หยุดหย่อนนะ ไปได้เรื่อยๆควิกอะ เฮ้ย
Do not fear my body,
อย่าได้กลัวข้าเลย
through which so much lightness and darkness pass,
ตัวข้านั้นน่ะมันไม่มีอะไรอีก แล้ว
nor my visage,
มีแต่ความมืดเท่านั้น
which appears disfigured
มีแค่ร่างไร้วิญญาณ
from behind these gold. Soledad by name.
What?
I was locked up on the orders of His Holiness in this cage, that the miracle
ข้าถูก ล็อกไว้ ฮะ
then proceed.
อีกแล้วเหรอ miracle อีกแล้วเหรอ
The High Will has granted me the opportunity.
โอเค อธิบายเลยนะมึงจะเอาอะไรให้มึงจะเอาอะไร
I will wait,
เดี๋ยวฉันไปหามาให้
sleeping, until you hand the knots over to me.
Rosary เหรอ เอานี่ไง เอาไปดิ ทำไมจะไม่มี
Now let my fingers tie
อ้าวทีนี้ก็
a new mystery.
รับนิ้วของข้า Let my new new rosary mystery available
Do you have more knots for me,
เจ้าจะต้องการอะไรอีกหรือเปล่า
penitent one?
มีอีกเหรอ เอ้า มีอีกเหรอ เอาได้อะไรวะเนี่ย
Return once you possess new rosary.
จงกลับมาเมื่อมี
May your heart be free of sin.
rosary เพิ่ม บางทีหัวใจของเจ้าอาจจะปลดปล่อยบาปได้ โอ้ my god แล้วต้องหาอะไรมาเพิ่มอีกเหรอครับไปคุณ แล้วได้อะไรยังไม่รู้เลยเนี่ยฮะ ผมได้อะไรจากการให้คุณอะอ่ะ Can you tell me Can you tell me please โอ้โห แล้วมันมีทางไปต่อ ประตูนี้ก็เปิดได้ด้วยเหรอ เออ เข้าไปครับ เอ๊ะ เชิงเทียนหายตัว ไม่มี What the fuck ที่นี้มันไม่มี มันไม่มีอยู่ในแมป ไม่รู้แต่ว่า ไม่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 ยังไม่เสี่ยง ยังไม่เสี่ยงดีกว่าครับ มันไปต่อได้แต่เรายังไม่เสี่ยงไง งงปะ <laughs> โอเค ฮึบ อันนี้ you are rid of guilt อ๋อ อันนี้มันสามารถชำระเลือดหลอดมานาเราได้ครับ จำได้อยู่ โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันที่แรกเลยไม่ใช่เหรอ จะบอกนะว่า มันพาไปตั้งแต่จุดแรกอะจุดเริ่มต้นอะเอาครับ ลงมาฮะ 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 โอ้มาเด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 ไม่หยุดไง ไม่หยุดหย่อนไง เฮ้ย โอ้โห เกือบแล้วอะไรวะน่ะ ไม่ได้จะเล่นนะ ไม่ได้จะเล่นตลกนะเมื่อกี้ แต่คือแบบ โอเค เอ่อ เฮิบ อืม เกือบแล้วไง โอ้โห อะไรวะเนี่ย เล่นเกมอะไรอยู่อะเกมเดียวกันปะเนี่ย เกมเดียวกับเมื่อกี้ปะเหมือนเราเล่นแบบ free running มากกว่าเนี่ย เฮ้ย ปีนขึ้น อุ๊ย อ้าว พัง กลับมาใหม่ แล้วก็สไลด์ ปีน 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 ปั๊บ ระดับระดับหนึ่งแล้วก็ปีน แล้วก็เกาะ โอเค อ่า อ่า โอเค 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 เอ่อ ทางนี้ต่อ ทางนี้ต่อ สไลด์ โอเค อ๋อ มีของ โอเค อย่างไรก็ได้ของครับ Exodia ไงล่ะ โอ้ my god อันนี้อะไร อ่ะ nothing happen ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอ้า ก็ขอบคุณแล้วกันนะ โอ้ ฟาลาส invincible โอเค nothing happen อีกแล้ว งั้นก็ขออนุญาตไปข้างบนเลยแล้วกันนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ที่ที่เราเริ่มต้นทุกอย่าง เรื่องจริงเดี๋ยวดิ โอเคเลยแบบเนี้ย แล้วกูกดเซฟตรงนี้ หยาบ <laughs> มันหมายความว่าไงครับ มันหมายความว่าถ้ากูตายนะฮะ ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ <laughs> โอ๊ย โอ๊ย เกือบแล้วตกใจหมด อืม นะ ฮะ What คือแค่สงสัยไง เลยอยากจะลองไง แล้ว เอ้า ได้ที่ใหม่เฉยเลยครับ เอ่อ ขอที่ใหม่อย่างเดียวนะ ไม่เอาบอสใหม่นะ ขอเลยนะ เอ้า วิญญาณร้าย วิญญาณหลอน ข้าได้ยินเสียงเดินของเจ้า ข้าไม่รู้ Quicksilver เอ้า อ้าว แล้วมาเจอตอนนี้ มันหมายความว่าไงครับทุกคน เราจะกลับไปหาเขาครับ แล้วนี่ก็ไปต่อได้นะ เวลาผมรู้ละ เวลามีดินอย่างเงี้ยคือไปต่อได้นะครับทุกคน แล้วก็ทุ่มลงไปไง เป็นไง ที่ไหนวะเนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ยา โอเค อันนี้คืออะไร Exodia นะครับ Exodia อีกแล้ว Exodia ตลอด ไม่รู้ทำไมถึงมีแต่ Exodia นะครับ มาดิ มาดิ สไลด์ มา มาดิ มาดิ โอ้ my god โอ้ my god ไปยังไงวะ คือผมไม่เข้าใจวิธีการแบบเนี้ย คือแบบถ้าเท้ามันหนืดแล้วผมต้องทำยังไงวะ ฮะ อ่ะ โอ้ย โดดไม่ขึ้นเลยเว้ย <laughs> โดดไม่ขึ้น ทำไงอะ โอ้ เดี๋ยวเราค่อยมาหาวิธีนะฮะ มา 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 มาดูดิว่ารอบนี้ยังต้องการอะไรอีกไหม มาฮะ อนุญาตยื่นของนะครับ อ่ะ เฮ้ย ข้าเอาของมาให้ เอ่อ อ่ะ
Graceful be the heart.
เอ้า
With this silver, I bless the mix.
ยังไม่พอ ยังไม่พอ มึงยังต้องการขวดเลือดเพิ่มด้วย โอ้ my god แล้วต้องการเงิน เจ็ดพัน กับไอ้เม็ดหานี่ แล้วต้องการ Quicksilver อีก มึงขอเยอะเกินไปเงินกูหายไป สามพันเนี่ย
Bring me the quicks.
โอ้ my god ก็คือ เออ นั่นแหละฮะ ยังไม่หมดฮะ เหมือนกับว่า Quicksilver เราต้องป้อนเข้าไปเรื่อยๆ แต่ไม่รู้ว่าต้องใช้กี่อันนะฮะ เพราะงั้นเราก็จะไปหาต่อใน part ต่อไปนะครับ เจอกันที่ part เจ็ดนะทุกคนสำหรับ Blasphemous นะครับ Have a nice day ครับ นี่มีอันเตอร์เดย์นะครับผม สี่